จับคุยเลยอ่ะ
นี่เพิ่งไปหาหมอที่บางแสน้มาเป็นท้องเสีย
เข้าใจได แล้ว
อืม
โอ้
อืม
อุ๊ยไปกินอะไรมา
แล้วตอนนี้อยู่ไหนน้ำเพชรตอนนี้อยู่ไหน
ตอนนี้กำลังขับรถกลับบ้าน ถึงถึงหน้าหมู่บ้านแหละ
จากบางแสนน่ะเหรอ
ใช่ เพราะว่าคือที่ตั้งใจไปบางแสนเพราะหนึ่งบัตรสามสิบบาทอยู่ที่นั่นแต่มันไม่ใช่สำคัญก็คืออยากไปลองชุดกับพี่เลี้ยงที่บางแสน แต่ปวด
สู้ชีวิต
โอเค
ท้องด้วยก็เลยหาหมอก่อน
สู้ สู้ชีวิต
สู้ชีวิตดี
มาก
ชอบ
ทุกคนเลยนะ สาวแกรน
เลิศ ช่วงนี้สู้สู้เอ้ยพูดไม่ชัดแล้วเนี่ย
สู้นะ
สู้ชีวิตกันทุกคนเลยนะมิสแกรนด์อะสู้ชีวิตทุกคน
จริง แล้วทุก
จริง
สู้มาก
กลับเหมือนกันหมด
ไม่เราสู้ชีวิตไม่พอชีวิตสู้กลับหนักด้วยนะทุกคนเลย
จริง
อ่า
ค่ะ
นาง
จริงมากจริงมาก
นางเลย คือคอมเมนต์มีแต่คนบอกว่าไฮดี้หล่อมากคือไฮดี้ต้องไปทางนี้ใช่ไหม
ไม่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 ให้พี่หล่อดีกว่า
ใช่ถูกแล้ว ดี
ไปสายหล่อ
เฮ้ยพี่วาด้าหล่อคนเดียวพอแล้วแล้วหล่อเท่นะ
เขาเรียกว่า
ยิ่งแล้วยิ่งหล่ออ่ะทุก
แบบ
อื
คน
ม
คือคนเราอ่ะจะมันจะมีฮอร์โมนเพศชายกับเพศหญิงตัวคนเดียว
เฮ้ยไม่มีที่จอด
แต่ว่ามันจะมีบางคนที่แบบฮอร์โมนเพศชายมันเยอะกว่า
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
เราหรือเปล่า
อือฮะ
อ่ามันก็เลยจะมีความดึงดูดมีเสน่ห์หรือเปล่า
นี่ก็ไม่รู้ว่ามีเพศชายหรือเพศหญิงมากกว่าจริงๆ
ไฮดี้ไป
ทุกคนเดี๋ยวเพชรออกก่อนเดี๋ยวเพชรจอดรถก่อนนะคะ
ได้
โอเค
เดี๋ยวเพชรเข้ามาใหม่
ได้ตั้งใจ ตั้งใจขับก่อน
ได้เลยเพชร
โอเคฮะ
ตั้งใจเหรอ
ส่งจูบส่งจูบ
โอเคค่ะ
ตั้งใจ
ด้วยปากนี้นะ ส่งจูบอืม <laughs> เลิศ
เออเลิศใหญ่ดีชอบ
<laughs>
ซึ่ง
ไปแล้ว
เจอกันเจอกัน
บายบาย
บาย